หากคุณกำลังมองหาเทรนด์ดิจิทัลหรือว่านวัตกรรมใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญญาประดิษฐ์หรือว่าระบบ automation เนี่ยแพนขอแนะนำนะครับงานนิทรรศการสินค้าเสมือนจริง หรือว่า Virtual Online Exhibition โดย Fujifilm Business Innovation นะครับงานที่จะให้คุณเนี่ยได้สัมผัสกับประสบการณ์การแสดงสินค้า software solution แบบเสมือนจริง ในรูปแบบของ Metaverse แบบนี้เลยครับ คุณจะได้สัมผัสแบบนี้เลยนะครับ ช่วยให้สามารถเข้าร่วมงานจากที่ไหนก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ ถ่ายทอดสดงานแบบ Real Time Live Streaming นะครับ พร้อมทั้งงานสัมมนาออนไลน์ที่ให้คุณเนี่ยได้รับฟังเนื้อหานวัตกรรมกันอย่างเต็มอิ่มเลยครับ โดยในปีนี้นะครับถือเป็นปีที่ สอง ติดต่อกันแล้วนะครับ ที่ทาง Fujifilm ได้จัดงานอีเวนต์ออนไลน์ใหญ่ขึ้นอีกครั้งหนึ่งภายใต้คอนเซปต์ Power up your work with innovation to drive your business forward ครับ โดยภายในงานนะครับ คุณจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ใหม่ ชมบูธนิทรรศการสินค้าแบบเสมือนจริง พร้อมกับเทรนด์นวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก Fujifilm ที่จะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตยิ่งขึ้นครับ เมื่อคุณเข้าร่วมงานนะครับ คุณจะเจอกับหน้าต่างให้คุณเนี่ยปรับแต่งตัวละครของคุณ เพื่อเป็นตัวแทนของคุณนะครับในการเข้าร่วมชมนิทรรศการนั่นเองครับ โดยยังสามารถเลือกเข้าชมบูธหัวข้อธุรกิจต่างๆ แยกตามกลุ่ม solution ตามที่ท่านต้องการ หรืออยากศึกษาข้อมูลก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง software การจัดการเอกสารอัตโนมัติ กระบวนการขออนุมัติเอกสาร ระบบอัตโนมัติ solution cloud รวมทั้ง solution การจัดการต้นทุนครับ โดยทาง Fujifilm นะครับยังได้เตรียมจัดงานสัมมนาออนไลน์นะครับ โดยเชิญวิทยากรจากแบรนด์ชั้นนำมาให้ความรู้ในเรื่องของเทรนด์ นวัตกรรม และก็เทคโนโลยีใหม่ๆ ทิศทางแนวโน้มเทคโนโลยีที่สำคัญ รวมทั้งการแชร์เคสที่นำเทคโนโลยีมาปรับใช้อย่างประสบผลสำเร็จถึง สอง วันเต็มครับ ถ้าเกิดใครถามว่างานนี้ฟรีไหมนะครับ บอกเลยครับว่า Virtual Online Exhibition เนี่ยสามารถเข้าร่วมได้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ เรียกได้ว่าใครก็ตามที่อยากได้ความรู้ดีๆ ด้านเทคโนโลยีสุดไฮเทค แล้วก็การทำธุรกิจแบบใหม่เนี่ยห้ามพลาดเลยนะครับ กับงานวันที่ หนึ่งถึงสอง พฤศจิกายนปีนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งจนถึง สี่โมงครึ่งนะครับ ผ่านทางเว็บไซต์ออนไลน์ มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ใหม่กับ Fujifilm นะครับ โดยสามารถลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ หรือว่าสอบถามรายละเอียดได้ทาง Facebook Fujifilm บี ไอ Thailand แพนขอตัวไปร่วมงานก่อนนะครับ